สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปเก็บเห็ดไข่เหลืองนะฮะ หรือว่าทางบางที่จะเรียกว่าเห็ดละโงกอะ เมื่อวานผมมาขี่รถเล่น แล้วไปเจอชาวบ้านครับ โอ้โหได้มาเยอะเลยฮะ ผมก็เก็บได้มา10 กว่าดอกพอมาต้มครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะ ลองวิ่งหาดูฮะ <coughs> เป้าหมายที่เขาลูกนี้นะครับเขาพระเมินฮะ ก็วิ่งตามเส้นทาง enduro ที่ผมวิ่งประจำนะครับเมื่อวานก็ไปเจอ เขาชาวบ้านเขาลงมาจากเส้นที่ผมทำทางไว้เลยฮะ เขายังชมโอ้ใครมาทำทางไว้ให้โอ้โหเดินเก็บเห็ดสบายเลย เพราะว่าเห็ดมันจะอยู่นู่นครับขึ้นบริเวณกลางเขานู่นนะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามผลงานครับว่าจะได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยแต่ผมว่าต้องได้บ้างแหละครับเพราะว่าเห็ดมันกำลังขึ้นนะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะครับ เจอชาวบ้านโอ้โหเยอะเลยฮะ ก็ได้กันบ้างไม่ได้บ้างนะ นี่ฮะ แต่เราออกสายไปนิดนึง บอกเลยว่าสายจริงๆหาเห็ดต้องมาแต่เช้าๆครับ ถ้าเวลานี้นี่ คือ คนที่เข้ามาแต่เช้าเขาได้เห็ดกลับบ้านไปหมดแล้ว เอาละครับเจอแล้วฮะเห็ดดอกแรกครับ โอ้โหดอกนิดเดียว ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ฮะ นี่ <laughs> เอา ได้ก็เอา เห็ดดอกแรก หลังจากขี่รถไปเรื่อยๆครับ ขี่รถหานะไม่ได้เดินเดินไม่ไหวเหนื่อย ก็เจอเรื่อยๆครับ นี่ เจอดอกเล็กจังเลย นี่ครับ ก็น่าจะมีเรื่อยๆนะเห็ดอะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ห่างๆครับ ขี่รถดูไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวเจอแล้วโอ้ดอกสวยด้วย นี่ครับ โอ้โห มันขึ้นอย่างนี้เลยนะ โล่งๆ นี่ครับ เห็ดไข่เหลืองนี่หาไม่ยากครับ มันจะขึ้นอยู่แบบโล่งๆ ไม่เหมือนเห็ดโคน เห็ดโคนนี่หายาก เห็ดไข่เหลืองนี่ขี่รถหาได้เลยสบาย นี่ นี่ ดอกสวยๆ สี่ดอกเลย นี่ก็ขี่ลัดเลาะไปเรื่อยครับ เรามาสายไปนี่ครับ ส่วนมากเขาจะมาหากันแต่เช้าแล้ว กว่าเราจะออกมาก็ โอ้โห คนก็กลับบ้านกันแล้ว แต่ก็ยังพอได้เจออยู่ฮะ นั่นแน่ เจออีกแล้ว โอ้โห ดอกโตเลยครับ นี่ นี่ นี่ครับ ถ้าดอกอย่างนี้ที่บ้านเรียกว่าดอกเห็ดไข่ห่านนะครับ ดอกโตมาก เปรียบเทียบกับมือ โอ้โห นี่ครับ ดอกใหญ่มากฮะ ที่บ้านเรียกเห็ดไข่ห่านนะแบบนี้ ถ้าเป็นดอกแบบนี้ครับ ถ้าดอกเล็กๆ นี่เห็ดไข่เหลืองครับ สภาพผืนป่าแถวนี้ครับ เป็นป่าเต็งรังครับ ป่าดินทรายครับ เห็ดไข่เหลืองชอบขึ้นนะ แต่เวลาเดินหามันไม่เจอ ขี่รถดีกว่า เดินเหนื่อย เจอค่อยจอด นี่ขี่รถมาเรื่อยๆ นะครับ มาเจอเห็ดยักษ์ โอ้โห นี่มันเห็ดหรือว่าอะไรกันเนี่ย ดูครับพี่น้อง ดูใกล้ๆ นะ ใหญ่กว่ามือผมอีกอะ ดูครับ โอ้ เห็ดยักษ์จริงๆ ฮะ ดูครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ เดี๋ยวลองมาเดินหาแถวนี้ดูนะครับ <coughs> ดีเจอชาวบ้าน บอกว่าแถวนี้เมื่อเช้าเขาได้กันไปเยอะ แต่เรามาลองเดินดูกันหน่อย มันก็ขึ้นทั่วครับเห็ดช่วงเนี้ย แต่ว่า มัน เห็ดมันน้อยกว่าคน คนมันเยอะกว่าเห็ด ก็ได้กันทุกคนนะสังเกตดูอะแต่ก็ คนที่เข้ามาแต่เช้าๆแล้วก็รู้ป่ารู้อะไรจริงๆอะเขาจะได้เยอะหน่อยนั่นไงโอ้เจอแล้ว นี่ครับ โหกำลังตุมๆเลย นี่ฮะ นี่ ดอกเล็กไปหน่อยเนาะ ดอกเล็กครับ มาแล้วครับแจ็คเคียวครับ กับเนิน S1 อ่างแม่ท้อครับครั้งแรกของเขา นี่ฮะโชเฟอร์ไป ตอนนี้เรากำลังมาถึงเนินผักหวานแล้วครับ โอ้โหวันนี้ เราเจอเห็ดเยอะมากเลยนะครับ เวลาตั้งใจไปหาไม่เจอครับ เวลาขี่รถเล่นงี้เจอครับโอ้โหนู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ฮะ ว้าว สวยๆเลยครับ นี่ อันนี้หนึ่งดอก โอ้โหนี่มันป่าเห็ดอย่างนั้นเลยนะครับ เอาละครับพี่ ช่างแปะเราเจออีกหนึ่งดอกครับโอ้โห เนี่ยกลับบ้านเมียไม่ด่านะครับวันนี้ กลายเป็น enduro หาเห็ดไปแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเนินสันขวานแล้วนะครับ เราวิ่งบนสันดอยนะฮะ บนนี้นี่ครับ สิ่งนี้ที่เจอฮะเห็ดทองคั่งหรือว่าเห็ดลม เยอะมากครับหนึ่งดอก นี่ครับ นี่สามดอก ไม่พอนะ นี่ อันนี้เห็ดทองคั่งครับ เอาไปปิ้งไฟอะแล้วก็เอามาตำกับน้ำพริกอร่อยครับ นี่ครับ โอ้โห ดอกงามๆเลยครับ ดอกกำลังกินเลยครับ นี่ เอามาต้มยำก็อร่อยนะเห็ดตรงนี้ นี่ด้วย แล้วก็นี่ แต่นี่บานละ นี่คือสภาพผืนป่าบนเนินสันขวานนะฮะ โอ้โห เห็ดเยอะครับ แต่ว่าโอ้โห น่าเสียดายครับเนี่ย มันบานแล้วก็มันโรยหมดแล้วครับ เนี่ย มันบานหมดแล้วครับ ตรงนี้มัน โอ้โห เห็ดเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่อีก เสียดาย มันบานซะแล้วอ่ะ นี่ โอ้โห เราไปเจอตูมๆดอกเลยครับ สวยงามมากเลยฮะ อันนี้ที่บ้านเรียกเห็ดไข่ห่านครับ เพราะว่าสีมันจะเป็นสีขาว นี่ครับ โอ้โห สวยเลยลูกนี้ มีอีกไหม เดี๋ยวเรามาลองเดินหาแถวนี้ก่อนครับรู้สึกว่าแถวนี้เห็ดจะเยอะด้วยฮะ ได้ไปหลายดอกแล้ว แล้วก็เป็นเห็ดบานเยอะด้วย ถ้ามาเมื่อวานนี้จะได้เยอะเลยครับ นี่ไงเจออีกแล้ว โอ้โห อันนี้ดอกสวยๆครับพี่น้อง เนี่ย อือหือ ดอกโตด้วยครับ ว้าว สวยงามครับ ตอนนี้ผมก็ขี่รถเลาะๆล่องน้ำมาเรื่อยๆฮะก็เจอตลอดทางครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเห็ดเยอะมาก เนี่ย โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยฮะนี่ที่บ้านเรียกเห็ดไข่ห่านครับ
น่าเยอะ
สวยงามครับ นี่ครับสภาพป่าเต็งรังครับนี่ฮะ เหมาะกับการขึ้นของเห็ดไข่เหลืองมากๆเลยนะ ยิ่งหาก็ยิ่งเจอครับ ตอนนี้โอ้โหครับจะเต็มกระเป๋าแล้วนะ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับกระเป๋าผมอะล้นแล้วเจออีกแล้วครับเนี่ย โอ้โหนี่ดอกตูมๆกำลังสวยๆเลยครับ นี่ โอ้โห ชอบเลยแบบนี้ คือผมไม่ได้เอา ที่ ติดกล้องมา ก็เลยต้องถือไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เยอะครับเห็ดถือว่าเยอะยิ่งเดินก็ยิ่งเจอครับ นี่ฮะเจออีกแล้ว โอ้โหกำลังตุมๆแล้ว พี่น้องครับ อือหือชุดนี้ สวยงามครับ นี่ นี่ 5 ดอกครับ จะเต็มถุงแล้วครับ เห็ดตูมเห็ดบานเก็บหมดครับ กินไม่หมดก็ไปแจก ญาติพี่น้อง แต่ว่า ลูกผมชอบกิน ชอบกินมากๆเลย ไปเดินดูต่อครับ เห็ดไข่เหลืองมันชอบขึ้นที่โล่งๆแบบนี้ครับมันไม่ชอบป่ารก แล้วก็หาไม่ยากอ่ะนะเจออีกแล้ว อือหือเหลืองอลามเลย นี่ครับ ป่าโล่งๆอย่างเงี้ยเห็ดไข่เหลืองชอบครับ เจออีกแล้วเนี่ย โอ้โหวันนี้คุ้มค่ามากครับ มาขับรถแต่ได้เห็ดกลับบ้านน่ะดีนะพกถุงมาด้วย เมื่อวานตั้งใจไปหาเห็ดไม่ได้เห็ด วันนี้ มาขับรถเล่นกับเจอเห็ด เพียบเลย โอ้โหแจ็คเป็นไง โอ้โหเก็บแป๊บเดียวได้เต็มถุงแล้วเนี่ย ไหนดูเลยดิ โอ้โห นี่เดี๋ยวมาโชว์ใกล้ๆเลยฮะ นี่พี่แจ็คเขาเก็บแค่10 นาทีนะครับ ก็เพิ่งจอดรถเก็บเมื่อกี้ฮะ ไหนพี่แจ็คเอาผลงานมาโชว์หน่อยสิมาใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องรีบครับไม่มีใครแย่งเราป่าเนี้ย ตอนนี้เราสัมปทานไปหมดแล้วไม่มีใครมาแย่งกับเรา เนี่ยโอ้โห สวยๆเลยครับ นี่โอ้โห เป็นกิโลแล้วครับ สุดยอดฮะ
มันเป็นอย่างนั้นมันเหลืองอย่างนั้นเลย
เจออีกแล้วครับ นี่ ไข่เล็กๆ ดูข้างหน้าสองดอก นี่ครับ เห็ดไข่เหลืองเจออีกแล้ว นี่ฮะ สนุกแล้วครับวันนี้ พี่ดมกับแปะของเราไม่รู้รีบไปไหน ลงเนินสันขวานไปแล้ว ถ้าลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันชันนะนี่ครับ อันนี้เห็ดไข่ห่านดอกเบ้อเร่อเลยโอ้เก็บหมดครับ โอ้ยเละไม่เป็นไรเอาหมดนี่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นไข่แล้วสวยงามครับดอกนี้นี่ครับเห็ดไข่เหลืองของแท้ครับไข่เบ้อเร่อเลยครับ
ลงไปดูนี่ กูไม่เก็บขนาดได้เลย
เนี่ย
เนาะข้างบนนู่นอีกแถวน่ะ
ได้กินได้อยู่เนี่ยดอกไม่เอาอันนี้หน้ากระดานเรียง3 4โอ้โหแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วครับไม่เอาละตอนนี้เริ่มไม่อยากเอาละนี่กำลังเป็นไข่เจอเรื่อยๆครับนี่อือหือเว้ยกินไม่เอาเต็มแล้วครับจะเต็มแล้วลมก็พัดเย็นสบายครับเห็ดก็เยอะนี่ครับเห็ดลมโอ้โหดอกเบ้อเร่อเลยฮะดอกเล็กๆอีกเพียบเลยครับนี่กินได้หมดเลยนะครับเนี่ยเล็กๆกลมๆใช้ได้หมดเลยนะครับนี่ครับ สรุปวันนี้เรามาขี่รถมาหาเห็ดครับพี่ดม
หาเห็ดครับ
เป็นไงฮะโอ้โห นี่ครับ
ในเป้ครับในเป้ครับ เยอะมาก
นี่ฮะ
ไม่รู้ว่ากลับไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับถึงบ้านอะ
ผลงาน ดูพี่แจ็คก็เต็มถุงเลยครับ
<laughs> กลับถึงบ้านแล้วไม่รู้เห็ดจะเป็นสภาพไหน
แล้วนั่งเก็บเห็ดอะไรกัน
ว่าไงพี่แป๊ะเต็มกระเป๋ายังครับ
ไม่เอาไหมผมไม่มี เนี่ย
ไหน
ไม่ถ่ายนี่เอาค่ะ แล้ว
โอ้โห
แต่นู่นนู่น ยาวไปนู่นนู่น
นี่ครับ
อันนู้นด้วยอันนู้นด้วยถ่ายนู้นด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ฮะโอ้โหดอกเบลเลอร์เลยครับ ต้องอย่างนี้ นู่นขวามือนั่นอีกเพียบเลย แต่แปะขวามือนั่นอีกเพียบเลยเนี่ย นี่ครับโอ้โห
นู่นนั่นเพชรนะ
นี่ฮะ
หวานป่าของเราเลยนะ เอาเก็บ
นี่ด้วยครับ
ไม่เอา นี่มันตู
โอ้โหนี่สองดอกใหญ่ๆเลยฮะ นี่
นี่มันโคตรไทยทาน มาเอาจะไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าเก็บหมดเลย ยังไม่เต็มถุงของเขานะ
นี่ครับโอ้โห
เน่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  คัดสรรเนี่ย
แป๊บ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  แป๊บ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  นี่ครับ โอ้โห
สุดยอดอะ เนี่ย
นี่ฮะ วันนี้คุ้มค่ามากครับ
เอาไม่เห็นใครเก็บอ่ะ ไม่เอาไหม
นี่ครับ
เนี่ยอันนี้กำลังสะพังเลยจะไปเรียกมาเอาอันนี้ยังไปเอาอันนู้น
โอ้โหเห็ดเต็มเลยนะครับไปแล้วไปแปะไป ครับพี่แจ๊คครับโอ้โหนี่ก็ได้ประมาณสัก2
ลายค่ะ
กิโลได้ครับ ไปแล้วครับทริปเก็บเห็ดครับ ไปแล้วครับกลับแล้วกันละฮะ ไม่ต้องกลัวใครขึ้นมาแย่งได้เลยนะครับเพราะว่า ทางขึ้นชันมาก นี่ครับ ทางขึ้นชันจริงๆฮะ
งานวันนี้ครับโอ้โหสองกระด้งครับ มันทำไมเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้เห็ดไข่ห่าน อยากรู้ว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ต้องไปดูที่ เส้นทาง enduro ไม่ท้อ EP 2นั่นแหละคือเหตุผล ที่ทำให้เห็ดเละแบบนี้
มาแล้ว
ตอนนี้ผมก็แยกเห็ด ก็มีเห็ดทองคั่ง นะครับเห็ดทองคั่งหรือเห็ดลม กับอันนี้คือเป็นเห็ดไข่เหลือง แล้วก็เห็ดไข่ห่านแยกออกจากกันนะ โอ้โหมันเละครับเพราะว่า เส้นทาง ลงจากเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ยากลำบาก ในระดับหนึ่งเลยละ แค่ลำพัง รถเปล่าๆเรานี่ก็ยังแย่แล้วครับ เห็ดแล้วมันอยู่ในกระเป๋าด้วยครับใส่เป้ที่มา มันก็เจอแรงกระแทกเข้าไปก็โอ้โหเละเป๊ะหมดเลย ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งไปให้คุณป้าหลังบ้านนะ คุณป้าก็อยู่กัน 3-4 คน เราจะแบ่งไปให้แกเอาไปต้ม
โอ้สวย นี่ให้ฮะ
ให้
โอ้บุได้นิดหน่อยเอาไปกินเนอะ
โอ้ได้เยอะอยู่
โอ
เดี๋ยวจะแบ่งไป้ให้โอ้ครับไม่ต้องไหวโอ้ย
ขอบคุณมากๆโอ้
ผมจะแบ่งไปให้แม่ที่บ้านด้วย
โอ้เอาไปแม่เหอะหัวหน้าก่อน
มีอีก ไม่ได้ไปเยอะอยู่ ก็ได้หม้อต้มมึงแล้วน่ะ
อมหัวขันเลยเนาะ